อืม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราไม่ได้จะมาพูดเรื่อง Roblox เรื่องอะไรนักหนานะฮะวันนี้ผม ผมจะมาพูดถึงประวัติของสีแดง นะฮะในของคุณ Alan Becker นะฮะ จริงๆผมเคยดูของคุณ Alan Becker อยู่นะ เออแล้วผมก็เลยวันวันนี้จะมาว่า เล่าประวัตินะทุกคนถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะ เพราะว่า
เออ มันไปแม่ง
การไอเวลาผมเล่น Roblox อ่ะผมได้วิวน้อย ได้ผู้ติดตามน้อยผมก็เลยคิดว่า ผมต้องมาทำประวัติแล้วล่ะอาจจะได้ เยอะนะฮะ โอเคเรามาพูดถึงประวัติสีแดงกันแล้ว เรามา พูดกันเลยว่าสีแดงทำอะไรได้บ้างนะฮะ สีแดงนะฮะ เป็นผู้เป็นเพศชายนะฮะแล้วตอนนี้อยู่ฝั่งดีนะฮะ สถานะคือยังมีชีวิตอยู่นะ ยังไม่เสียชีวิตนะทุกคน สีแดงอ่ะสีแดงคือหนึ่งใน stick figure หนึ่งใน stick figure การต่อสู้นะฮะควบคู่ไปกับสีเหลือง สีเหลืองสีน้ำเงินและก็สีเขียวนะฮะ มักจะกังวลและใจร้อนมักจะทำอะไรก่อนคิด ไม่ว่า จะกดดันเพื่อนเพื่อให้แน่ใจว่าพื้นที่นั้น ปลอดภัยหรือโจมตีก่อน ซึ่งมักจะทำให้เขาตกเป็นเหยื่อรายแรกของศัตรูนะฮะ อย่างไรก็ตาม สีแดงยัง ก็ยังแสดงให้เห็นว่า มีความรัก ต่อสัตว์อย่างมากนะฮะทุกคนหรือว่าสีแดงเป็นคนรักสัตว์นะทุกคน เขาเห็นสัตว์แล้วเขาจะรักสัตว์มาก แล้วก็และจะไม่ ลังเลเลยเมื่อ จะตอบโต้กับคนที่ทำร้ายพวกมัน คือเมื่อไหร่ที่จะมี คนมาทำร้ายสัตว์ของสีแดงที่สีแดงสร้างขึ้นมาสีแดงเหมือนจะแบบ กระทืบเลยเหรอ สีแดงเมื่อไหร่ที่เห็นสัตว์ตัวเองโดนทำร้ายจะกระทืบคนที่ทำร้ายสัตว์ได้ตายเลยคุณ โอเคสภาวะ
ฮือฮาไม่แพ้กัน คุณผู้ชมปลาไหล
รูปร่างของสีแดงก็คือ สีแดงเป็นรูป
แรกคือเผือกและด่าง
หัวเป็นจะเป็นเหมือนแบบพวกสีเหลืองสีเขียวนะทุกคนจะไม่เหมือนของสกาคอมมิ่ง
บ้านเลขที่นี้นะคะก็คือ
โอเคนะแล้วก็ไม่ได้ถูกวาดมาโดยคุณอลันนะฮะ
ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
สีแดงต่อไปบุคลิกภาพนะฮะ สีแดงถูกมองว่าเป็นคนอายุน้อยที่สุด ก้าวร้าวที่สุดและเป็นสมาชิกที่บ้าบิ่นที่สุดของ พวกสติ๊กแมนนะฮะ ซึ่ง เป็นที่รู้จัก จากการไม่กลัวที่จะเสี่ยงกับสิ่งใดๆไม่ว่าจะเป็นอันตรายแค่ไหนก็ตาม ความก้าวร้าวนี้ ได้นำตัวเองและเพื่อนๆไปสู่ ไปสู่สถานการณ์ที่อันตรายเช่นเมื่อเขาชักชวนเพื่อน ให้ตามสีม่วง ใน The Witch และเป็นคนแรกที่ถูก แทงด้วยดาบไวรัสของ The Dark Lord นะทุกคน เป็นคนที่ถูก The Dark Lord ฆ่าเป็นคนแรก อย่างไรก็ตามเขายังเป็นสมาชิกที่เสียสละมากที่สุด ใน กลุ่มหลัก เขาเป็นคนที่เสียสละมากนะฮะทุกคนเสียสละที่สุดในกลุ่มเพื่อนๆนะ แล้วก็ และมักจะคำนึงถึงเพื่อนของเขามากกว่าตัวเองนะฮะหรือว่ารักเพื่อนมากกว่าตัวเองนะฮะทุกคน โดยมี โดยมีตัวอย่างที่โดดเด่นคือเขากระตุ้นให้เพื่อนร่วม ทีมใน Monster School หรือว่า ในตอนที่เขาอะถูกเข้าไปใน Monster School นะฮะ เขาให้เขาให้เพื่อนเขาอะช่วยเอาตัวเองออกไปนะแต่เพื่อนเขาก็ตามไปด้วย
หวยเกษียณ
ดำเนินการต่อไปโดย ไม่มีเขาหลังจากที่ เขาถูกซุ่มโจมตีระหว่างการแข่งขันแบบทีม หรือว่า โดนซุ่มโจมตีนะฮะ เพื่อนก็ไม่ช่วย เขาเต็มใจที่จะ ยืนหยัดต่อสู้กับศัตรูนะฮะเขาแบบ อยากจะต่อสู้กับศัตรูตลอดนะฮะ และเขามีความรักต่อสัตว์ต่างๆ เป็นอันดับสอง นะฮะรองจากความรักเพื่อน
รัฐเขาเอาไปช่วย
เท่านั้นนะฮะคือเขารักสัตว์เป็นอันดับสองรองจากเพื่อนนะฮะ เพื่อนเขารักเป็นอันดับหนึ่งนะ ต่อไปพลังและความสามารถนะฮะโดยรวมสีแดงมีความเชี่ยวชาญอย่างมากในการต่อสู้นะฮะ โดยสามารถต่อสู้กับศัตรูได้ ส่วนใหญ่จะเป็นการต่อสู้ระยะประชิดนะฮะและชอบใช้อาวุธเช่นดาบหรือหมัดของตัวเองนะฮะ นอกจากนั้นเขายังแสดงให้ สัตว์ วางไข่เพื่อช่วย เขาด้วยนะฮะ โดยชนิดที่พบบ่อยที่สุดคือหมูของเขานะฮะหรือว่าตัวที่เป็นหมูอ่ะ เขาจะชอบเสกหมูมานะฮะ เขารักหมูเหรอ โอเคนะฮะ ความเชี่ยวชาญในการต่อสู้ด้วยมือเปล่าของเขานะฮะ สีแดงแสดงให้เห็นว่าเป็นหนึ่งในนักสู้ที่ดีที่สุดนะฮะ จากซีรีส์นี้สามารถต่อสู้และเอาชนะ figure พวกสติ๊กแมนต่อสู้อีกสามตัวได้นะฮะ และดังที่แสดงในตอนนั้นนะฮะ ตอนอยู่ในถ้ำนะฮะ
เข้าสู่กลาง
สามารถสู้กับ
คือเคยเล่าให้ฟังเรื่อง
อะไรเนี่ย เดอะอะไรก็ไม่รู้
ในสัปดาห์หน้าวันที่แปดมันก็จะเกิดอะไร
การมาครั้งที่สอง
คุณทักษิณชินวัตร
โอ้
พบกับทาง
เรือตอนที่เขาอยู่ในถ้ำเหรอ เขาได้สู้กับ The Second Coming นะฮะ
ก็คุณทักษิณก็ประกาศ
นักดาบที่เชี่ยวชาญ สีแดงเห็นว่ามีทักษะในการใช้ดาบมากและสามารถจัดการกับพวกศัตรูได้หลายพวกได้พวกศัตรูได้หลายคนเลยนะทุกคน
คดีก้าวไกลก็จะพิจารณา
พร้อมกันได้
มีเรื่อง
เช่น
กิจนี่ก็เรื่องหนึ่ง
เดียวกับ figure ไฟ
ปปชมีเรื่องศาลรัฐธรรมนูญจะตัด
Fighting Stick Man ตัวอื่นนะฮะ
ว่ากฎหมายประกอบเนี่ยอาจจะ
ผู้ฝึกสัตว์ ผู้ฝึกสัตว์นะฮะทุกคน
ประเด็นที่ร้อนๆ
สีแดงแสดงให้เห็นว่าเขานั้นว่าเขากับสัตว์ เขาเข้ากับสัตว์ได้ดีและ
ค่ะแล้วก็ยัง
ต่อสู้กับพวก
เนี่ยอายุ
ต่อสู้กับพวกมันได้
มีอีกแปดคน
สิ่งนี้ใช้กับม็อบ เช่น เดียวกับใน Monster School ได้นะทุกคน
พื้นเกลื่อนโต๊ะเลยค่ะ
ในที่สุดเขาก็ผูกมิตร
ก็ยังไปเจอ
กับสัตว์ประหลาดและแสดงให้พวกเขาเห็นกลยุทธ์ใหม่ในการเอาชนะการแข่งขัน กรณีที่ดีที่สุดของเรื่องนี้นะฮะ เกิดขึ้นพร้อมกับหมูของเขา หมูบ้าและหมูฮีโร่นะฮะ ที่ช่วยสีแดงจากพวกสติ๊กแมนตัวอื่นนะฮะ
ก็คือเดอร์ตี้ผับนะคะ
ออกมาเมื่อใดก็
ที่เกี่ยวข้อง
ตามที่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอา
แล้วก็พบว่า
กับ
นักเที่ยวกลุ่มเดิมนะก็จะชอบมาเที่ยวที่ผับแห่งนี้แหละมาที่นา
พวก น้ำปรุงน้ำยาอย่างสีฟ้านะฮะ ด้วยประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญการแกล้ง สีแดงนะฮะ มองถูกมองว่าเป็นนักแกล้งที่ดีสำหรับเพื่อนๆนะฮะ ยกเว้นสีเขียวนะฮะ ที่แกล้งเก่งกว่าเล็กน้อย
คือพอมีการสั่งปิด
อืมยังจำได้อยู่เลยตอนที่เขาแกล้งเป็นไอ้คิปเปอร์
ที่ผับแห่งนี้นำมาสู่การ
ถูก Herobrine เข้าสิงนะฮะ ถูก Herobrine เข้าสิงเลย
กล่าวหากันไปค่ะ
จะถูก Herobrine เข้าสิงใน อี พี แรกนะฮะ อี พี ศูนย์นะ
การขายเครื่องดื่มแอล
ความรู้และความกล้าหาญที่กว้างของ Master Block
บริการกันด้วย
สีแดงแสดงให้เห็นว่ามีความรู้มากมายเกี่ยวกับ Master Block มากนะทุกคน และความสามารถของมันยังเอาชนะ Stick Figure ได้
ชอบไปเที่ยวแห่งนี้แล้วก็
อื่นๆได้อย่างง่ายดายสองครั้งด้วย
โลกโซเชียลนะเวลามันมีข่าว
Mega Stick นะฮะ สีแดงมีความสามารถในการสร้าง Mega Stick ได้นะทุกคน
ใต้ไปกันที่จังหวัดนคร
ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ขนาดยักษ์ที่สีแดงนะสามารถควบคุมได้นะทุกคน
แม่เล้าฮะ
หรือว่าจะเป็นในตัวนั้นก็ได้นะ ต่อไปนะ
รุ่นน้องครับ
อ่า Levitation เหรอ อันนี้ผมก็อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะ สีแดงมีความสามารถในการลอยตัวได้กลางอากาศ ดังที่เห็นในตอนคิงส้ม อี พี ที่สามสิบนะฮะ สีแดงลอยขึ้นทันทีที่ฮีโร่บายเข้าสิงนะฮะ ถูกฮีโร่บายเข้าสิงเขา ความแข็งแกร่งขั้นสุด
บันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
ความแข็งแกร่งขั้นสุดของเขาคือ ตามที่เห็นเมื่อสีแดงถูกครอบงำโดยฮีโร่บาย เขาจะแข็งแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าที่เคยเป็นมานะ เขาสามารถชกสีเหลืองได้ยากมาก
เรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยปคมเนี่ยนะฮะ
ในแอนิเมชันปะทะไมน์คราฟนะฮะ ปรากฏตัวนะฮะ ปรากฏตัวใน ปรากฏตัวในแอนิเมชันปะทะ Animator อี พี ที่สี่นะฮะ ตอนเปิดตัวครั้งแรกนะฮะ แล้วก็แอนิแอนิเมชันปะทะ Minecraft นะฮะ แล้วก็แอนิเมชันปะทะ YouTube แอนิเมชันปะทะ Minecraft Short ซีซั่นหนึ่งนะฮะ
รายได้ดีด้วย
การค้นพบใหม่ การประกวดอาคารคืออะไรเนี่ย โอเคนะฮะ อันอนิเม Animator กับแอนิเมชันซีซั่นสองนะฮะ แล้วก็แอนิเมชันปะทะ Animator แอนิเมชันปะทะ League of Legends แอนิเมชันปะทะโปเกมอนนะฮะ
ไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
แล้วก็เดินอีกมากมายเลยนะคุณ
โศกนาฏกรรมใหญ่
แล้วก็มีแอนิเมชันปะทะ Minecraft Short อีกซีซั่นสามนะฮะ
ผู้ชมก็พอจะทราบอยู่แล้ว
เรื่องสงครามการจู่โจมราชานู่นนี่นั่น
แล้วเนี่ยก็เป็น
โอเค
ขายสัตว์เลี้ยงชื่อดังที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ
เขาเป็นคนแบบ
ปรากฏเกิดเหตุ
ชอบสัตว์เหรอ แล้วมีอะไรอีกไหม
น้อยใหญ่ไปกว่า
แล้วก็โผล่มาในตอนที่ซีซั่นสาม
ลุกไหม้อยู่ขณะนี้
โผล่มาในแอนิเมชันปะทะแอนิเมชันปะทะ Minecraft Short ซีซั่นที่สี่นะคะทุกคน
นี่คือโซน
โผล่มาเป็นพ่อครัวเหรอ
ที่ตลาดนัด
โอเคนะ ต่อไปเก็บความรู้นะฮะ
นี้เนี่ยมีร้านค้า
สีแดงเป็น Stick Figure Five ตัวแรกที่เป็นศัตรู
สัตว์หลายพันชีวิต
แม้ว่าจะอยู่ภายในการครอบครอบครองของฮีโร่บาร์นะ หรือว่าเป็นศัตรูคนแรกตอน อี พี ศูนย์ที่โดนฮีโร่บาร์ควบควบคุมนะ
ทุกข์ทรมาน
สีแดงเป็นอักขระตัวแรกที่
ต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ
ที่อะไรเนี่ย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปพบหลักฐานจากภาพวงจรปิด
อารมณ์ เขายังเป็นหุ่นไม้
เนี่ยฮะจังหวะนี้
เขายังเป็น stickman
มีเสียงคล้ายไฟช็อตดังขึ้น
ต่อสู้ ตัวแรกที่ทำให้
เนี่ยฮะ นี่นี่นี่จากหนึ่งในร้านค้าที่
กลายเป็นไอโดย
และเพียงแค่พริบตาเดียว
Dark Lord
ไฟก็ลุกลาม
อืม
อย่างรวดเร็วนะครับ
ถูกฆ่าโดย The Dark Lord เหรอ
คุณผู้ชมครับสำหรับตลาดนัดจตุจักรนะครับถือว่าเป็นตลาดค้าสัตว์เลี้ยงแห่งใหญ่ของประเทศไทยนะครับ
สีแดงเป็นนักสร้างที่ มีความสามารถน้อยที่สุดในบรรดานักสร้างทั้งหมดนะคะทุกคน
แต่ด้วยสภาพที่ค่อนข้างที่จะ
หรือว่าเขาสร้างไม่ค่อยเก่งเหมือน
ร้านค้าแต่ละล็อกก็อยู่ติดติดกันนะครับ
นักสร้างทั้งหมด
เวลาที่เราไปเดินจตุจักรเนี่ย
นะ เนื่องจากงานสร้างของเขาดูเรียบ
ท่านก็เห็นภาพตานะครับว่า กรงสัตว์นี่มันเบียดเสียด
ง่ายกว่าและมีรายละเอียด
น้อยใหญ่เนี่ยแบบเนี้ย
น้อยกว่าและเทียบเข้ากับคนอื่นไม่ได้นะ
นี่คือก่อนหน้านี้นะฮะก่อนที่ถูกไฟไหม้นะฮะทั้งนกหมาแมวสัตว์ต่างๆเนี่ยอัดกันแน่นเต็มไปหมดเลยนะครับ
สีแดงยังเป็นแต่ขนาดตัว สีแดงยังเป็น stickman ตัวแรก
ที่น่าตกใจก็คือหลังเกิดเรื่องเนี่ยพบว่าหลายร้าน
ที่ พบการใช้
ไม่มี ใบอนุญาต
บล็อกโน้ตนะฮะ
ประกอบกิจการค้าสัตว์เลี้ยง
บล็อกโน้ตในแอนิเมชันใน Minecraft
เจ้าหน้าที่ยังยอมรับนะครับว่ามีสัตว์บางชนิดที่ไม่เข้าข่ายสัตว์เลี้ยงถูกนำมาขายที่นี่
และก็สีแดงเป็นตัวละครตัวแรกที่สร้าง
เหตุการณ์นี้ สัตว์ตายไปกว่า
สัตว์โดย
ห้าพัน ตัว
ที่สร้างสัตว์โดยใช้ Minecraft นะฮะ
มีอะไรบ้างครับปลาลิงหมานกแมวกระรอก
โดยรวมแล้ว
อูฐไก่งูและ
เขา
แปลกอื่นๆอีกมากมาย
เขาจะสร้าง
แน่นอนครับเหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจให้กับคนรักสัตว์ทั่วประเทศ
กระต่ายสามตัวคือ การค้นพบครั้งแรกนะฮะ
ต้องเรียกร้องให้มีการหยุดการซื้อขาย
แมว การประกวดอาคาร
แสวงหาผลประโยชน์จากสัตว์นะครับเขา
หมูสี่ตัวนะฮะ ก็คือตอน
ไม่ต้องหยุดก็ได้
Bee Poison กับ Lucky Block แล้วก็
ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะปฏิรูป
Piglin War นะฮะ
ทำ
ลามะ
ทำยังไง
ลามะตอนที่เขาเสกขึ้นมานะ
สุขลักษณะ
ไก่ก็คือตอนเสกขึ้นมาตอน
ปลอดภัย
Note Block นะฮะ
มากกว่านี้ ทั้งกับคนและสัตว์
ไก่เจ็ดตัวตอนรถไฟเหาะนะทุกคน
หนึ่งในนั้นก็คือสมาคมพิทักษ์สัตว์
หรือว่าที่เขาบินมา
ได้เรียกร้อง
โกเลมเอาไว้สู้ตอนที่สร้างสร้างไอ้นี่นะฮะ
ให้มีการ เคร่งครัดครับ
กองทัพโกเลมหิมะ เอาไว้ พี วี พี ตอนนี้นี่
อุบัติเหตุครั้งนี้
ตอนที่เขาสร้างบ้านอยู่นะ
มันไม่ใช่เหตุสุดวิสัย
แล้วก็เก้าวัว
มันเป็นเรื่อง ได้เราไม่ใช่เพียงแค่
สิบ นกแก้วสองตัวที่เขาสร้างตอน
ไปดูเรื่องของ
ตอนที่เขาอยู่บ้านนะฮะ
ทางหรือนักล่าสัตว์
ไก่หลายตัวและผึ้งสองตัวนะฮะเขาสร้างตอนอัด
ที่สัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ในร้าน
เขาสร้างตอนที่
ผิด
การแข่งนะฮะการแข่งไหมครับ
อนามัย อย่างมากมายเรา
แล้วก็ม้าตอนการแข่งไม้ครับเหมือนกันแล้วก็เชฟ
ไม่มีใครสนใจในรัฐสภาไม่มีใครสนใจเรื่องของ
โอเคนะคะ
สวัสดิภาพสัตว์แล้วก็การค้าสัตว์เลย
แล้วก็มี
ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายอยากให้ทุกคนเนี่ย
ตัวอื่นอีก
นึกถึงสภาพของสัตว์ทุกตัวที่เสียชีวิต
อ่า
ก่อน
สีแดงอ่ะเขาเป็นคนโง่และขี้หงุดหงิดในบางครั้งนะฮะ
สภาพความร้อน
สีแดง
ค่อยเพิ่มขึ้น
สีแดงและ
ทุรนทุรายแค่ไหน
The Dark Lord
ที่สัตว์เหล่านั้น
ต่างมีสีแดงแต่ไม่ใช่สีเดียวกันนะฮะ
มันจะทุรนทุราย คุณผู้ชมลอง
น่าแปลกมาก
ดูแล้วกัน เรื่องนี้ผู้ว่ากทมครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็แถลงเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สีแดงจะเป็นสีเข้มกว่ากว่านะฮะ โอเค
ยืนยันว่าสัตว์เหล่านี้จะไม่ตายฟรีนะครับ
แล้วก็มี
หลังจากนี้ต่อไป
เขามาครั้งแรก
จะเปิดร้านค้าสัตว์ในพื้นที่กรุงเทพต้องขอใบอนุญาตจากกทมและกรมปศุสัตว์
ตอนเพจ รับ เชิญเหรอ ตอนช็อตอีพีที่สิบห้านะฮะ
และก็จะมีการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงตลอดช่วงชีวิตบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับ
แล้วก็
แม้ว่าเป็นการวัวหายล้อมคอกแต่ผู้ว่าชัชชาติบอกว่าก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไร
สีแดงเป็นนักสู้ที่เก่ง ก่อนที่เก่งที่สุดใน Stick Figure Fight นะฮะ ก่อนที่ The Second Coming จะมานะทุกคน
ถ้าไม่สามารถ
ถือว่า
ประชาชน
เขาเป็นตัวที่เก่งที่สุดก่อนที่ The Second Coming จะมานั่นแหละ ใน ในตอนแข่งนะคะสีแดง ความสามารถฝึกม้าให้เชื่องโดยทันทีโดยที่ไม่ต้องสวม สวมไอ้ที่เอาไว้นั่งก่อนนะฮะ สีแดงอายุจะอยู่ที่ประมาณสิบปีถึงสิบสามปีเองเหรอ
ตอนนี้นะครับทางผู้ว่าบอก
ตามที่อลันกล่าวในช่วงท้ายของ
นะครับสำหรับตลาด
โอ้ของตอนที่แอนิเมชันปะทะ Minecraft Short ซีซั่นสามนะฮะทุกคน
ใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
โอเค
ซ้ำรอยนะครับ
แทบจะไม่มีอะไรแล้ว
ที่นะฮะตามที่อยู่ที่หน้าจอ
น่าจะหมดเพียงแค่นี้นะทุกคน
จตุจักรครั้งนี้
ต่อไปนะทุกคน
ชดเชยอัคคีภัยรายละ
ก็คือชีวประวัติของสีแดงนะฮะ
ที่มีใบอนุญาตซึ่งน่าตกใจมากนะฮะ
สีแดงอ่ะ
สิบหกร้านคิดดูแล้วกัน
เขามีอะไรบ้างนะ
มีเพียงสามสิบหกร้าน
พบครั้งที่สอง พบการมาครั้งที่สองก็คือ
การบางรายที่บอกว่า
เขาเปิด
สัตว์ที่ตายไป
ที่สติ๊ก อ๋อเขาเกิดมาที่ stick fight นะฮะทุกคน
ถ้ามันแพง
โอ้ย อะไรเนี่ย เขาเกิดมาที่ stick fight นะ
ที่นี่ นี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ ความเสียหายหลายๆท่านด้วยแต่ที่น่าเสียใจที่สุดก็คือสัตว์น้อยใหญ่ที่ตายไปจากเหตุการณ์นี้นะครับ เหตุการณ์ต่อไปเป็นอุทาหรณ์และเป็นเรื่องใกล้ตัว ใครไปฟิตเนสกันบ้างมีข้อความคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยในเพจข่าวช่องวันนะครับมีผู้หญิงท่านหนึ่งครับอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี กลายเป็นข่าวเศร้าเพราะว่า
คลิปนี้ขอไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า
ไอน้ำ
อะไรประมาณนี้เลย เน้นไปทางนั้นเลย